ร้อนแบบปรอทแตกเลยทีเดียวสำหรับมาดามมล นฤมล ศิริวัฒน์ นายกสมาคมกีฬาเน็ตบอลแห่งประเทศไทย ไม่ขอทนหลังสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือ OCA แจ้งยกเลิกการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์และมาร์เชียลอาร์ตเกมส์ครั้งที่ 6 ที่จะจัดขึ้นภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ของประเทศไทย ใส่ยับไปถึงนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รมว.ท่องเที่ยวและกีฬาว่าไม่เคยเรียกประชุมเรื่องการอนุมัติงบประมาณทำให้งานเดินไม่ได้ ทั้งๆที่สภาโอลิมปิกเขาส่งหนังสือแจ้งให้ทำตามเงื่อนไขภายในวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาก่อนเวลา 5 โมงเย็น หากไม่ทำตามก็ถือว่ายกเลิกประเทศไทยจัดเกมนี้ไปเลย แถมเธอยังขอสาปส่งอย่ามายุ่งเกี่ยวกับวงการกีฬาอีกเลย เรียกได้ว่าแซ่บแบบเต็ม10ไม่หัก แต่จะแซ่บถึงทรวงขนาดไหน ไปฟังเสียงเธอกัน
ขอบอกนะคะวันนี้ที่มาร่วมการประชุม ก็ต้องการที่จะบอกว่า นักกีฬาของประเทศไทยและนักกีฬาของต่างประเทศที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนับพันคนที่ถูกตัดออกไปเนี่ยนะคะต้องได้รับการปกป้อง จากผู้นำของเราวันนี้เนี่ยผู้นำของเราตั้งแต่ผู้ว่าการกีฬาผู้บริหารการกีฬาต่างๆทุกคนทุกระดับรัฐมนตรีกีฬาและก็ผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับการกีฬาของประเทศไทยไม่มีใครยื่นหัวออกมาเพื่อจะบอกว่าเรากำลังหาทางเราขาดเงิน178ล้านไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเกินไปเราจะต้องช่วยกันให้ได้ไม่ใช่แอบไปนำเสนอว่าหาหนทางยังไงที่จะบริหารให้ได้ถ้าขาดเงิน178ล้านที่ปารีสนะคะยังขอบอกเลยค่ะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราอายมากที่เรามีผู้นำที่เป็นเด็กแต่ทำตัวเหมือนผีเน่า ผู้บริหารที่อยู่ระดับกระทรวงระดับที่สูงกว่ากระทรวงขอบอกเลยค่ะคุณน่ะ มันเป็นโลงผุ วันนี้เนี่ย คนที่เขามองอยู่เนี่ยนะคะพ่อแม่พี่น้องนักกีฬาทั้งหลายเขารู้สึกเลยค่ะว่าเรามีพวกโลงผุกับพวกผีเน่าบริหารการกีฬาของเราเพราะฉะนั้นอย่าได้วนเวียนกลับมาเลยนะคะอย่าได้มาผุดมาเกิดที่ การกีฬาของเราอีกคนเหล่านี้นะคะนี่ขอบอกค่ะว่า คุณเคยคิดบ้างไหมว่าคนไทย 40-50 ล้านคนที่เขาชอบเขาชื่นชมเขาเฝ้ามองเด็กไทยทั้งหลายที่ประสบความสำเร็จในโอลิมปิก มันเป็นความสุขในขณะที่บ้านเมืองกำลังอยู่ในวิกฤตรัฐบาล เป็นยังไงคะ การกีฬาเป็นยังไงคะ เราอยู่ในวิกฤตเราขาดความสุขเศรษฐกิจของเราล้มเหลว การเมืองของเราไม่เป็นท่าเน่าหนอน ไม่ได้อยู่ในระบบที่สมควรเป็น คนมีอำนาจใช้อำนาจด้วยการลุแก่ความต้องการของใครบางคน ใช้อำนาจด้วยการหวังสิ่งที่เป็นประโยชน์ส่วนตนส่วนพรรคของตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่เราบอกว่ามันเสียใจ แต่ดิฉันจะเสียใจกว่านะคะ ถ้าไม่ได้ออกมายืนพูดวันนี้ และไม่ได้พูดให้ประชาชนคนไทยได้รู้ว่า วันนี้ผีเน่ากับโลงผุมาเจอกันทำให้การกีฬาและเกียรติภูมิทางด้านการกีฬาของประเทศไทยหมดสิ้นค่ะ เราเคยเป็นผู้ที่กอบกู้การกีฬาของเอเชีย เป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมถึง 4 ครั้ง เป็นผู้ที่กอบกู้ในยามที่เกิดวิกฤตต่อการกีฬาของเอเชีย แต่วันนี้ประเทศเรายอมแลกเกียรติภูมิทั้งหมดกับเงิน 178 ล้าน ที่ตัด 14 ประเภทกีฬา ตัดยังไม่ถูกอีกค่ะ ตัดยังไปตัดกีฬาซึ่งเขาเนี่ยนะคะ ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการตัด ถ้าบอกว่า OCA เป็นคนให้ตัด คำถามก็คือว่าบนหลักการก็คือกีฬาซึ่งไม่ได้แข่งในโอลิมปิกกับเอเชียนเกมส์ กีฬาที่อยู่ในเอเชียนเกมอยู่ในโอลิมปิกนะคะ อย่างเทควันโดทำไมอยู่ต่อคะ กีฬาอย่างเน็ตบอลทำไมอยู่ต่อไม่ได้ กีฬาอย่างบิลเลียดทำไมอยู่ต่อไม่ได้ ว่ายน้ำและกีฬาซึ่งเป็นกีฬาเกี่ยวกับข้อบังคับของเอเชียนอินดอร์เอาออกไป คุณใช้สมองอะไรคิดเรียนคิดว่าเป็นเรื่องยากมากเลยที่จะเอาเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่ไปสแกนแล้วจะเห็นสมองคุณ หรือเห็นหัวใจของคุณสำหรับผู้ว่าการกีฬาดิฉันขอยืนยันเลยค่ะ คุณไม่มีสิทธิ์เป็นผู้นำคุณหมดความชอบธรรม คุณคือคนที่ไม่กล้ายืนบนกฎเกณฑ์บนหลักการ คุณไม่ปกป้องนักกีฬาแห่งประเทศไทย ของสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยดิฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าถ้าไปสแกนจะเห็นสันหลังไหม ก็ขอฝากเอาไว้ค่ะ หัวใจไม่ต้องพูดถึงค่ะ คงไม่เห็นแน่นอน สมองไม่เห็นแล้ว แต่สันหลังเนี่ยไม่แน่ใจ ก็ขอฝากไว้นะคะ ขอฝากให้ประชาชนคนไทยได้ยกโทษให้พวกเราด้วย เราตั้งใจเราเก็บตัวฝึกซ้อม น้องๆเสียเลือดเสียเนื้อ ผ่าตัดกันไม่รู้กี่ครั้งในช่วง 3-4 ปีที่เก็บตัวมา ทุกคนเนี่ยเสียเหงื่อ เพื่อหวังว่าจะได้ทำให้คนไทยได้เห็นได้ภาคภูมิใจ ขอโทษด้วยค่ะ
ขณะที่มีคำชี้แจงจากฝั่งนายเสริมศักดิ์ พงษ์พานิชว่า งานนี้มีการเบิกจ่ายงบประมาณไปเรียบร้อยแล้วราว 980 ล้านบาท สงสัยจะมีการทุจริต จึงส่งไปให้ปปช.และสตง.ดำเนินการตรวจสอบ พร้อมยืนยันยังเดินหน้าเป็นเจ้าภาพต่อ ไม่ได้เลื่อนจัด แต่ขอตรวจสอบงบประมาณเพื่อความโปร่งใส